ผมผมว่าเรื่องแวตน่าสนใจ ถ้าคุยอย่างตรงไปตรงมานะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ได้อาจจะต้องทำความเข้าใจไปจนทำใจในระดับหนึ่งก่อน แนวโน้มต่อไปแวตก็น่าจะขึ้น
ผมผมเชื่อว่าสุดท้ายก็ต้องขึ้นแต่ว่า
ครับ
ช่วงเวลาไหนเรียกว่าเหมาะสม
อืม
แต่ว่า อัตราภาษีตามกฎหมายที่กำหนดไว้ในประมวลรัษฎากรนั้นกำหนดไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้เข้า กรมสรรพากรทั้งหมดเวลาเราเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ จริงเนี่ยก็จะเข้าท้องถิ่น จุดเก้า นะครับและที่เหลือก็เข้ารัฐบาลกลาง
ครับ
นะครับก็จะมีบางส่วนในวันนี้แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มี หกจุดสาม เข้ารัฐบาลกลาง
ครับ
และจุดเจ็ดนั้นไปสู่ท้องถิ่น
อืม
นะครับนี่คือการเก็บ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้ กฎหมายแม่เนี่ยกำหนดไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และต่อมาก็มีการออกกฎหมายลูก
ครับ
ลดให้เหลือ หกจุดสาม
อืม
บวกท้องถิ่น หนึ่งจุดเจ็ด ก็เป็น เจ็ด
ครับ
นะครับและถ้าจะจะปรับขึ้นไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรวมภาษีท้องถิ่นเนี่ยทำได้เลยแค่ไม่ต่อพระราชกฤษฎีกา
อืม
การลดภาษี
ครับ
นะครับก็จะอัตโนมัติซึ่งเดือนกันยาเนี่ยก็จะ
กันยา หมดอายุฮะ
ครบอายุพอดีก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังในขณะนั้นว่าท่านจะคงอัตราไว้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือท่านจะปรับสู่อัตราปกตินะครับคือ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ เรื่องแวตถ้าฟังจากท่านเล่าแล้วเนี่ยนะครับ เห็นภาพว่าผลกระทบที่มีต่อ คนจน น้อยมากเลยฮะ
น้อยมาก
น้อยมาก เพราะว่าส่วนใหญ่ก็นึกภาพแล้วก็ผมเห็นภาพเลยคือไปจ่ายตลาดเนี่ยก็ไม่มีแวตไปเช่าบ้านอยู่หรือซื้อเสื้อผ้าถ้าไปซื้อตามห้างก็มีแต่ซื้อในตลาดก็ไม่มีอยู่แล้ว และผลกระทบที่มันจะมีมันต้องมีอยู่แล้วฮะในเชิงบวกก็ดีในเชิงที่ วิถีชีวิตอย่างที่ถามไปบ้างแล้วคนชั้นกลางหรือคนที่กำลังใช้ชีวิตทั่วๆไปก็จะมีผลกระทบบ้างแต่ผลกระทบในเชิงบวกนะฮะแน่นอนเม็ดเงินมันเพิ่มขึ้นมันจะไปใช้ในการพัฒนาการอะไรมากขึ้นด้วยมีอื่นๆไหมครับ
แวตหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคาดว่าจะมีผลต่อรายรับของประเทศประมาณ เจ็ดแปดหมื่นล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้า สามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ สองแสนกว่าล้าน
สองแสนกว่าล้าน
เงิน สองแสน กว่าล้านผมก็เชื่อว่าจากวันนี้ที่เราต้องใช้งบประมาณรายจ่ายปีประมาณสองล้านล้านเนี่ย มันก็พอที่จะไปใช้ในการพัฒนาประเทศได้ค่อนข้างจะมากทีเดียว แล้วก็ลดปัญหาการก่อหนี้สาธารณะได้พอสมควร
อืม
นะครับ แต่เมื่อพูดถึงหนี้สาธารณะเนี่ยในช่วงนี้มีคนพูดถึงเรื่องหนี้สาธารณะกันมากว่า เรามีหนี้สาธารณะมากเกินไปหรือน้อยเกินไป
ครับ
คุณแทนคุณว่าเรามีหนี้มากหรือน้อย
ผมเท่าที่ทราบก็ถือว่าระดับที่มากพอสมควรนะฮะเขาเล่นแต่เขาเรียกอะไรเต็มเต็มเพดานแน่นๆหรือเปล่าฮะ
มีมาก ดีหรือไม่ดี
มีมากในระดับประเทศนี่อาจจะดีนะมันทำให้เกิดการกระตือรือร้นขึ้นเปล่าไม่แน่ใจ
ผมเห็นนักธุรกิจรวยๆต่างๆมีหนี้ทุกคนน่ะ
ใช่ฮะเขาบอกว่าต้องมีหนี้ถึงจะรวย
เลยไม่แน่ใจตรงมีหนี้นี่ดีหรือไม่ดี
ส่วนตัวไม่ว่าไม่ดีฮะมันมันทุกข์นะผมว่านะ
ผมมองว่า ถ้าเราก่อหนี้สาธารณะ
ครับ
แล้วเราเอามาสร้างสาธารณูปโภค
อืม
ซึ่ง ลูกหลานในอนาคตก็ได้ใช้ประโยชน์
ครับ
เราก็ได้ใช้ประโยชน์ นั้นการที่ลูกหลานในอนาคตต้องมาจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยบ้าง ร่วมกับเรา ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิด
อืม
เช่นถ้าผมจะสร้างรถไฟฟ้า และลูกหลานก็ใช้เราก็ใช้
ครับ
นั่นการก่อหนี้สาธารณะ ผิดไหม
อืมไม่ผิด
โอ้ไม่ผิด
ครับ
การก่อหนี้สาธารณะแล้วเอาไปใช้ลงทุน
ครับ
และได้ผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยที่จ่ายผิดไหม
อืมไม่ผิด
ผมก็ว่าไม่ผิด และสิ่งปัญหาในในมุมมองผมคือการก่อหนี้สาธารณะไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย
ครับ
แต่ต้องชี้เห็นว่าการก่อหนี้สาธารณะนั้นเนี่ย เป็นการก่อหนี้เพื่ออะไร และใครได้ประโยชน์ ถ้าก่อหนี้นั้นแล้วเนี่ย ลูกหลานก็ได้ประโยชน์ คนปัจจุบันก็ได้ผลตอบแทนสูงกว่าที่ต้องจ่ายไป ก็ไม่ได้มองเป็นสิ่งที่ผิด
อืม
แต่เราไม่ได้มองสิ่งเหล่านี้เลยเรามองแค่ตัวเลขว่า ตัวเลขตัวนี้สูงหรือต่ำเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้แยงว่าต่ำเพื่ออะไรสูงเพื่ออะไร
อืมครับไม่มีคำอธิบายตามหลังมาทำให้ความเข้าใจคือพอพูดว่าเป็นหนี้พอมันเยอะมันก็เลยดูน่าตกใจจริงๆแล้วมันมีคำอธิบาย
แล้วเล่นภาษากัน
อืมครับครับ
นะครับเล่นภาษากัน
ครับทีนี้ อีกหนึ่งคือจริงๆพอมองไปคำว่าลูกหลานเพราะว่าอนาคตเนี่ยผมเองก็ ก็เรียกว่าอะไรฮะเป็นห่วงเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ปีนี้สองพันสิบสองในตัวเลขของทางทางอังกฤษนะทางฝรั่งเนี่ยก็มองแล้วมันก็มีแนวโน้มมีคำพยากรณ์
แต่ผมชอบตัวเลขไทยนะ
สองห้าห้าห้านี่ดี
เออห้าห้าห้าดูแล้วแหมปีนี้น่าจะคึกคักมังกรทองอีกต่างหาก
ใช่แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องภัยธรรมชาตินี่ผมถามความเห็นส่วนตัวในช่วงท้ายแล้วกันนะครับว่า เออบางทีการพัฒนาอย่างที่โลกเรากำลังเป็นอยู่คือเน้นเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเทคโนโลยีซึ่งดีนะฮะในฐานะคนรุ่นใหม่ก็เต็มที่อยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยการมีจังหวะที่มันสมดุลเช่น ควรจะต้องคาดการณ์ให้เหมาะไหมว่าพื้นที่เราอย่างกรุงเทพมหานครบางคนก็บอกว่าน้ำมันจะท่วมอีกและท่วมแล้วต่อไปอีกกี่สิบปีข้างหน้ามันจะท่วมจมเลยอะไรเงี้ยนะฮะท่านเคยได้ยินบ้างแล้วก็ภาคใต้อะไรบางอย่างจะหายไปอะไรเงี้ย ท่านท่านมองยังไงในฐานะที่ต้องต้องผมว่ามันก็เป็นต้นทุนภาษีอย่างหนึ่งนะที่ถ้าคำนวณความเสี่ยงสร้างความเชื่อมั่นพยากรณ์ปัจจัยต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นแล้วแนวโน้มมันก็ น่าจะผันผวนขึ้น
ผมเป็นคนที่พยายามมองโลกในแง่ดี ผมมองว่าที่ผ่านมาแค่ธรรมชาติเตือนเรา
อืม
ว่าถ้าคุณยังทำกันอย่างนี้อยู่นะ
ครับ
ก็เสียหายหมด นี่แค่เตือนเล็กๆซึ่งมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นใหญ่กว่านี้ และถ้ามันไม่มีการเตือนเลยทีเดียวใหญ่เลยเนี่ย คงรับกันไม่ได้
แต่ท่านเชื่อว่ามีท่านเชื่อว่าน่าจะมี
ผมเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ย มนุษย์มีความสามารถในการที่จะสู้กับมันได้ถ้ามีความตั้งใจจริง
ครับ
แต่บางครั้งเนี่ยมนุษย์เนี่ยต้องรอให้ไฟลนก้นก่อนถึงจะทำโดยเฉพาะพฤติกรรมคนไทยตั้งแต่สมัยนักเรียนจนถึง
อืม
ทำงานก็เหมือนกัน
ครับ
เวลาอาจารย์ให้การบ้านท่านก็จะทำมาสุดท้าย
ครับ
ให้หนึ่งเดือนก็ทำมาสุดท้ายให้หนึ่งอาทิตย์ก็ทำมาสุดท้าย สมัยก่อนผมเคยสอนหนังสือเยอะ ผมพบว่าเหมือนกันหมดในทุกมหาวิทยาลัยคือทำการบ้านวันสุดท้าย นะครับส่วนมากผมเลยให้การบ้านแค่สองวันเพราะผมเชื่อว่ามันก็ทำแค่สองวันนั่นแหละ ให้มันเดือนมันก็ทำสองวันนั่นแหละ
ครับอืม
นะครับนี่เป็นเรื่องปกติ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดซีเกมเอเชียนเกมใช้เวลาสี่ปีไม่ทำอะไรเลย
ครับ
หรือหกเดือนทำจนเสร็จ
อืม <laughs>
นี่คือพี่ไทย
ครับ
และวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
อืม
นี่เขาบอกน้ำท่วมไปแล้วท่วมเยอะมากเลยปีนี้จะมีปัญหาอีกก็รู้อยู่นะ
อืม
ช่วงนี้ฝนก็ตกทุกวัน
ครับ
ยังไม่ได้ออกมาเลย
อืม
แต่สุดท้ายก็แก้ได้นะก็ดูดิ คนไทยเก่งนะ
ครับครับอันนี้ยอมรับว่า
แต่ต้องรอสุดท้ายนี่แค่ธรรมชาติเตือนว่าอย่ารอสุดท้าย
อืมครับครับ
นะครับ เพราะปัญหาทั้งหมดอยู่ที่กระบวนการการมองข้ามการจัดการ
ครับ
แล้วก็การมีความเป็น ownership
อืม
นะครับ
เอาเป็นเจ้าของ
ผมผมมองเหมือนเหมือนกรมสรรพากรเมื่อปีที่แล้วที่ผมเข้ามาทำหน้าที่อธิบดี ตอนนั้นผมพบว่าเราบริหารในแบบแท่งแท่งคือสมมติเรามีสี่รอง
ครับ
รองนโยบายรองกฎหมายรองไอทีรองคอมพิวเตอร์ แล้วแต่ละรองก็ทำงานตัวเองไปแนวตั้ง
ครับ
ในโลกอาณาจักรของตัวเอง
อืม
ใครข้ามแดนมาไม่ได้
อืม
บางทีนโยบายคิดเสร็จก็เสนอรองนโยบายเสนออธิบดีสั่งรองกฎหมายเขียนกฎหมายเขียนเสร็จเสนออธิบดี เขียนกฎหมายมาไม่ตรงนโยบายก็มี
อืม ครับ
เพราะคนละแท่งกันไม่ได้คุยกัน
ครับ
ออกไปแล้วเสียหน้าคงเดินไปก่อนสามสิบปีมาแก้ใหม่
อืม
ก็มี
อืม
นะครับ กฎหมายไปไปกันได้ดีปฏิบัติตามไม่ทันเพราะไม่เคยคุยกัน
อืม อืม
ออกรูลิ่งออกตามปฏิบัติมาคนละเรื่องก็มี
ครับ
ทุกอย่างพร้อมหมดคอมพิวเตอร์ไม่พร้อม
อืม
ก็มี
ครับ
นั่นพอสิ่งที่ผมเข้ามาคือผมผม วางเรือธงในแนวระนาบ
อืม
อีกหลายสิบลำเลย
ครับ
เรื่องนี้ใครดูแลแต่ต้นจนจบ
อืม
นะครับเออก็ไปได้ไม่ได้มีปัญหานิดนึง เวลาตั้งกันนอนมัน
คอสกันเลยครับ
ตัดกันเนี่ยใครใหญ่อีกสังคมไทยใครใหญ่อีก คนกลางต้องมาตัดสินว่าอันนี้ใครเป็น ownership
อืม
ก็จบก็เดินไป มาดูประเทศ
อืม
เขื่อนคนหนึ่งก็ดูแล
อืม
ไฟฟ้าฉันก็จะผลิตไฟให้เพียงพอ
ครับ
นะครับ ชลประทานก็เป็นเรื่องของชลประทาน เกษตรก็เรื่องเกษตรคมนาคมเรื่องคมนาคมต่างคนต่างมีเจ้าของ
อืม ครับ อืม
แล้วก่อนเกิดปัญหาเคยคุยกันหรือเปล่า
อืม
น้ำก็กักเต็มเขื่อนกลัวไฟไม่พอ
ครับอืม
พอถึงเวลาน้ำตกมามากกว่านี้
อืม
เอาไงอ่ะ
อืม
มันลงลงอ่างไม่ได้มันก็ไหลออกมา
ลดลงมาว่า
อ่าแล้วพอไม่ได้เตรียมพร้อมล่วงหน้าไม่มี ownership ที่จะสั่งการ ก็ไปกั้นไว้จนกระทั่งมันกลายเป็นปลาวาฬ กลายเป็นมวลน้ำก็ไหลชนอะไรก็พังพินาศหมด
ครับ
ผมว่า เมื่อเรามีประสบการณ์แล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะดีกว่าปีที่แล้ว
ครับ
แก่ การ มี ownership ที่แท้จริง ที่จะตัดสินใจได้ทันทีและดูครบวงจรก็ช่วยระดับหนึ่งละ การบริหารน้ำในเขื่อนให้พอเหมาะ รองรับน้ำฝนที่ตกขึ้นมาได้ถ้ามันคิดว่ามากเกินไปต้องระบายทยอยระบายต้องทยอยระบายไป
ครับ
ก็ช่วยได้เยอะแล้วแค่นี้ก็ไม่ห่วงแล้ว ถ้ามันต้องมากกว่านั้นจริงๆจะไหลไปทางไหนต้องบอกประชาชนให้ชัด พอไหลไปทางนั้นเสร็จจะลงไปคูคลองตรงไหนแม่น้ำตรงไหนในใครที่บุกรุกคูคลองตรงนั้น ต้องรีบบอกก็บอกล่วงหน้า
ครับ
จะได้เลิกบุกรุกคูคลองกันทันที
อืมใช่ฮะถือถือเป็นจังหวะที่เรากำลัง
นะครับมันตื้นเขินหมดแล้วมันถึงจังหวะที่ที่ดีมากเลยนะที่จะช่วยกันทำคลองให้ลึกขึ้นกว้างขึ้นเหมือนเดิมที่เคยมี
ครับ ครับ
นะครับมันจะได้กลับสู่สมดุลธรรมชาติสักที
อืม
เป็นสิ่งที่ดีนะไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี
ใช่เพราะใช้วิกฤตเป็นโอกาสเพราะเห็นชัดๆเขาไปบอกก่อนที่เกิดก็ไม่เห็นตอนนี้เกิดแล้วถ้าไม่บอกเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เพราะอันนี้เจอปัญหาหลายหลายหลายที่นะฮะ
ต่อ ผมว่าดี
แล้วก็ใช้เป็นโอกาสที่ดี มาคุยกันหลายเรื่องนะฮะท่านเป็นผู้ที่ผมนับถือมากในเรื่องของการที่จะปรับเรื่องนำมาทำให้เป็นรูปธรรมแล้วก็เล่าสาระให้สนุกนะครับแล้วก็ปลุกให้เราได้สนใจความรู้ต่างๆนะครับอย่างแยบคายนะครับต้องขอบคุณท่านดรสาธิตรังคศิริเป็นอย่างสูงครับอธิบดีกรมสรรพากรครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมติดตามสักครู่นะครับเรื่องของ Biz Focus นะครับเรื่องที่เราจะทำให้ธุรกิจนั้นยั่งยืนขึ้นแล้วก็เดินไปพร้อมๆกับการพัฒนาทั้งตัวเราคนรอบข้างเราสิ่งแวดล้อมของเราและประเทศของเราครับสักครู่ครับ
ในส่วนของการดูแลลูกค้าใช่ไหมคะ
ครับ
เออของเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของ sitting ซะส่วนใหญ่
อืม
ถ้าจะเห็นเนี่ยคือในส่วนของบรรยากาศของห้องเนี่ยทุก sitting จะเป็นเป็น sea view หมดเลย
อืม
นะคะอันนี้ก็คือเรื่องสำคัญ เพราะว่าของเราจะเน้นบรรยากาศนั่งสบายๆ ลูกค้าจะมาดื่มก่อน ไปดินเนอร์ และหลังจากดินเนอร์ก็จะขึ้นมาชิลๆค่ะ
ครับ อืม
ช่วง Tax Talk สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน